สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น scb จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ของหุ้น scb นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้งบผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคาร ก็น่าจะทยอยออกกันมาเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแค่ของหุ้น scb เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหุ้นตัวอื่นจะพยายามทยอยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับงบผลประกอบการของหุ้น scb นะครับ เท่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยก็ถือว่างบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ ก็ออกมาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ โดยที่รายได้รวมในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ สองบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ก็ Q on Q ก็ทรงๆนะครับ ไม่บวกไม่เพิ่ม ส่วน Year on Year นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความน่าสนใจของงบผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ ก็จะมีในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ Year on Year เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ Year on Year เนี่ยลดลง ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการใน เก้า เดือนแรกนะครับของปี หกสี่ เนี่ย ตัวบริษัทก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ แปดบาทสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิใน เก้า เดือนแรกของปี หกสี่ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม ที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เกิดจากการที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ เพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าการสำรองเงินตรงนี้นะครับใน เก้า เดือนแรกเนี่ยก็ลดลง เจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เลยมีผลทำให้กำไรของ เอ่อ เก้า เดือนแรกปี หกสี่ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเนาะ ก็จะมีในส่วนของรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยกับรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ ในส่วนของรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย เก้า เดือนแรกปี หกสี่ นะครับ ก็ลดลง เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกเงินให้สินเชื่อเนี่ยลดลง ห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รายการระหว่างธนาคารและตลาดเงินเนี่ยลดลง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ ในขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ อย่างพวกค่าธรรมเนียมและค่าบริการเนี่ย ในราย เก้า เดือนแรกของปี หกสี่ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สิบแปดจุด เก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็มาผลักดันทำให้กำไรสุทธิในราย เก้า เดือนปี หกสี่ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับของหุ้น scb ในปัจจุบัน ก็มีสินทรัพย์รวมนะครับอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งก็จะคิดเป็นหนี้เงินฝากนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง ล้านล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสามจุดห้าสอง ล้านบาท อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงบผลประกอบการในไตรมาสสามปี หกสี่ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยค่า พี อี ของหุ้น scb อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่านะครับ ค่า พี บี วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เท่าเนาะ โดยที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ในปัจจุบันนะ ราคาของหุ้น scb เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อหุ้นนะครับ สำหรับความน่าสนใจของหุ้น scb เนาะก็มีข่าวที่เขาจะ swap หุ้นนะครับ ก็คือจะสร้างบริษัทโฮลดิ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเอาตัว scb ที่เทรดกันในตลาดตอนนี้นะครับออกไป ก็จะเอาบริษัทโฮลดิ้งอ่ะเข้ามาเทรดแทนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะ เข้าใจว่าเขาจะมุ่งไปทาง ไอ ที มากขึ้นนะครับ พวกดิจิตอลอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีแนวทางธุรกิจที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น scb ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็มีการเปิดแก็ปขึ้นมาเนาะก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะย่อลงมานะครับ หาตรงที่เขาเคยมีการเปิดแก็ปเอาไว้นะครับแถวๆบริเวณประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับ ถ้าเราดูจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เนาะก็มีการขึ้นไปทะลุตรงโซน Overbought นะครับ แล้วก็มีการย่อลงมา ก็เลยคิดว่าน่าจะย่อลงมาอีกนะครับ เล็กน้อยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจหุ้น scb นะครับ ผมคิดว่านะอาจจะอาศัยช่วงที่ราคามีการย่อพักตัวนะครับ เป็นจังหวะในการเข้าไปสะสมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น scb นะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ